คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนหรือว่าชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปแชร์ประสบการณ์การเล่นในรูปแบบของผมเองนะครับ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ปลอดภัยก็เป็นสายฟรีนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ตรงหรือว่าผิดเพี้ยนไปกรุณาเทียบกับวันที่คลิปออกกับวันที่คุณมาดูคลิปด้วยนะครับผม แล้วก็ข้อมูลในคลิปถ้าคำนวณผิดพลาดอันนี้เป็นการคำนวณแบบหยาบๆครับอาจจะผิดพลาดอาจจะไม่ตรงอะไรอย่างนี้ ให้ใช้วิจารณญาณเองนะครับผมอย่าไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผม CryptoEnk นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม The King of Fighters Arena นะครับ ผมเองเนี่ยเป็นแฟนคลับของ The King of Fighters มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเด็กคุณพ่อลง Emulator ของ Neo Geo นะครับ ก็จะมีเกมของ King of Fighters เนี่ยเยอะเลยนะครับ 5-6 ภาคได้ก็โตมากับเกมนี้เลยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิวเกมนี้นะครับของค่าย Marblex นะครับ เป็นเกมล่าสุดให้กับทุกคน เพราะว่าผมเป็นผู้โชคดีได้กิจกรรม ได้รับรางวัล NFT มาจากกิจกรรมนะครับ ถ้างั้นก็คงจะไม่มีคลิปนี้เกิดออกมานะครับ เพราะว่า NFT เนี่ยราคามันโคตรจะแพงนะครับ เราลองมาดูกันนะ อันนี้ราคาในเกมนะครับผมสามารถกดซื้อได้ในเกมเลย เติมได้โดยตรงเลยนะครับ โดยใช้เพชรที่เราซื้อในเกมนะครับ อ่ะ 4,000 2,400 เพชรนะครับ ขออภัย มันคือราคาเท่าไหร่นะครับ เราลองมาดูตรงนี้นะครับ มันคือ ราคา600 ตรงนี้นะครับ คูณ 4 เข้าไปเป็น 2,400 ใช่ไหมเอา 4 มาคูณข้างล่างนะครับ ราคาประมาณ 5,800 นะครับผม ถึงจะได้ NFT ตัวนี้นะครับ โคตรจะแพง แต่ว่าเราก็มีอีกวิธีนะครับที่เราสามารถได้ NFT นี้ได้นะครับผม คือเราสามารถมาซื้อใน Marketplace ของ Marblex นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดรวมขาย NFT ของค่าย Marblex นะครับ ซึ่งตอนนี้มีแค่เกม The King of Fighters เกมเดียวนะครับ แล้วก็ในอนาคตจะมี Ni no Kuni นะครับ ที่จะตามมาในช่วงต้นปีหน้านะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่ผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับ โดยนะครับ NFT ของเกมนี้จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือ Controller นะครับ เพื่อให้เราสามารถ earn ได้นะครับ แล้วก็ Controller Gem อันนี้เพื่อไปอัปเกรดความสามารถของ Controller ของเรานะครับ ความสามารถของ Controller มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เรามาดู NFT ผมนะ หน้าตาก็จะเป็นนี้เลยนะครับ เป็นจอยนี่แหละ นะครับ จะมี 4 อย่างนะครับผม อย่างแรกคือยิ่งเยอะนะครับ ก็จะยิ่ง earn ได้เยอะขึ้นนะครับ จากการเล่นเกมนะครับ อันที่ 2 คือเป็นโอกาส drop controller gem เมื่อกี้นะครับ ที่วางขายอยู่นะครับ controller gem ก็คืออันนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นแต้มอัพ stat นั่นแหละ แต่แค่แปะไปเฉยๆนะครับ เป็น NFT สามารถขายได้นะครับ ของผมก็จะเป็นเพิ่มบวก2 resilience นะครับ resilience ก็คือความทนนะครับ แล้วก็บวก 10 ค่าความทนพื้นฐานอีก 10%ครับ บวก 10%ค่าความทนพื้นฐานอีก ค่าความทนก็คืออะไรนะครับ คือเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับ จอยมันจะ พังนะครับ เหมือนเกม เหมือนปืนใน PB อ่ะ คือเราต้องซ่อมไปด้วยนะครับ ก็จะใช้เหรียญในเกมที่ earn มาได้นี่แหละในการซ่อมนะครับ ก็จะเป็นระบบ burn เหรียญของเกมนี้นะครับ ส่วน Comfort อันกลางนะครับ อันนี้ยังไม่มีข้อมูลมานะ อาจจะใช้ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็มีไว้งั้นๆนะครับ ซึ่ง NFT เกมนี้นะครับ เราสามารถ level up ได้ด้วยนะครับ level up ก็จะใช้เหรียญในเกมนี่แหละที่ earn มาได้นะครับ แล้วก็จะมีเวลาที่จะใช้ในการอัพนะครับ อัพเราได้อะไรนะครับ อัพแล้วเราจะได้แต้ม เพื่อมาใส่อัพ stat ทั้ง 4 อย่างนี่แหละนะครับผม อ่ะ ก็จะเป็น ระบบของเกมนี้นะครับ จะมีอีกอย่างนึงคือ Level Controller นะครับ ทุกๆ5 level เราจะปลดช่องใส่ gem ช่องละ5เวล1ช่องนะครับ ไปจนถึงเลเวล20นะเพราะมันมี 4 ช่องนะ อ่ะ เรามาดูราคา NFT กันใหม่นะครับ Controller Gem เมื่อกี้นะครับ ถ้าเรามีนะ ตอนนี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่4 Marblex นะครับ ประมาณ 150 กว่าบาทนะครับ Controller ตอนนี้นะครับ ต่ำสุด 97 Marblex นะครับ ราคาประมาณ 4,000 บาทนะครับ สายฟรีตอนนี้ทำยังไงครับ สายฟรีตอนนี้รอไปก่อนนะครับ สายฟรีตอนนี้นะครับทางเกมเนี่ยจะมีระบบ scholarship นะครับ scholarship ก็คือเราสามารถไปเล่นให้คนที่เขามี NFT อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นการแบ่งรายได้กันนะครับ เกม NFT อื่นบางเกมก็จะมีระบบนี้เหมือนกัน นะครับ ก็จะเป็นผลดีด้วยก็คือคนที่มี NFT เราไม่ต้องเล่นเองนะครับ เราได้ตังค์เราแค่อยู่เฉยๆนะครับ เป็น passive income นะครับ แล้วก็คนที่ มีจออยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะไปเล่นของคนอื่นได้นะ ก็จะเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มี NFT เนี่ยได้มีโอกาสเล่นเกมมีโอกาส earn จากเกมนี้ด้วยนะครับ ส่วนราคา controller เนี่ยตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ ในอนาคตราคาน่าจะลงนะครับ ต้องรอ การปรับระบบเกม แล้วก็กลไกตลาดของมันให้เป็นตามธรรมชาติไปก่อน นะครับ อ่ะต่อมาเรามาดูนะครับว่าเกมนี้นะครับ รายได้เป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเรามาดูแมชนะครับ โดยรายได้ของเกมนี้จะขึ้นอยู่กับ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกคือ Stat Controller เมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกไปนะ ยิ่งเยอะก็จะยิ่งได้เหรียญเยอะนะครับ อย่างที่ 2 คือ rank ของเรานะครับ ยิ่งเรา rank เยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งได้เหรียญเยอะตามนะครับ อย่างที่ 3 คือเราเล่นแพ้หรือชนะนะครับ ถ้าเราเล่นแพ้เนี่ยเราจะได้เหรียญน้อยกว่าชนะประมาณ เกือบเกือบ4เท่าเลยนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ อย่าง อันนี้ rank Plat นะครับ วันนี้ผมตกมา rank Gold แล้วแพ้ไปเยอะมากเลย เกมนี้เล่นแล้วหัวร้อนมากนะครับ หัวร้อนยิ่งกว่า Apex Legends อีก <laughs> โอเค ก็ rank Plat นะครับ ชนะตาหนึ่งนะครับ ของผม Controller เดี๋ยวนะ Efficiency 32 นะครับ ถ้าเล่น ชนะ rank Plat ผมจะได้ตาละ 729 นะครับ แพ้จะได้ตาละ 233 rank Gold นะครับ ซึ่งคนส่วนมากอยู่เราก็ติดกันนะครับ ชนะตาหนึ่งได้ 470 นะครับ แพ้ตาหนึ่งได้ 117 นะครับ ก็ลดลงมาประมาณ เกือบ 4 เท่าเลยเห็นปะ นะ แล้วมันต้องใช้ ไอเหรียญเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่า FM นะครับ คืออันนี้นะ ต้องใช้ FM กี่เหรียญถึงจะสามารถแลกเป็นโทเค็น ออกมาเป็นเงินจริงได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ exchange rate นะครับ 400 FM จะได้ 1 เหรียญนะครับ แล้ว 1 เหรียญตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เรามาดูตรงนี้ 1 เหรียญตอนนี้นะครับ ราคา 0.74 Marblex นะครับ ซึ่งราคาจะเท่ากับ 0.84 ดอลลาร์ นะครับ ก็คือเหรียญละ 29 บาท นะครับ ก็จะเห็นว่าที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ชนะตาหนึ่ง rank Gold เนี่ยผมก็ได้ 29 บาทละนะครับผม รายได้เกมนี้เนี่ยมัน earn ง่ายมากนะครับ สำหรับคนที่มี NFT ตอนนี้นะครับ ก็จะมารีวิวรายได้ในส่วนนี้ก่อนสายฟรีรอไปก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นrecord ไว้เฉยๆว่า NFT ตอนนี้ราคา ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบไหนอีกนะครับ ก็จะมีระบบ เหมือนในเกมอื่นเลยของค่าย Marblex นะครับ ก็คือเราจะต้องจ่ายค่าแก๊สเป็น Diamond นะครับ เป็น Black Diamond นะครับ เหมือน Nino เหมือนกับ A3 นะครับ โดย Black Diamond ของเกมนี้นะครับ จะเป็นราคาที่คิด 20% ของราคาแลกปัจจุบันนะครับผม ซึ่งจะเป็นราคา fix ตลอด แล้วเขาก็จะ refresh ตลอดตามราคาแลกที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตลาดนะครับ โดย Black Diamond นะครับ ตอนนี้ก็จะใช้ 3.3 ต่อการแลก 1 ครั้งนะครับ แล้ว Black Diamond เป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ สามารถซื้อได้ในช็อปเลยนะครับ ราคาตามนี้เลย ซึ่งมันจะหมดค่อนข้างง่ายนะครับ กว่าเกมอื่นๆนะ แลกเกือบทุกวันนะครับ วัน 2 วันแลกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหรียญมันได้ค่อนข้างง่ายเกมนี้นะครับ แต่ว่าราคามันยังสูงอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีแต่คนที่มี NFT เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ที่สามารถ earn ได้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างแคบลงมานะครับ ยังไงก็รอในอนาคตนะครับ ให้เกมมันอัปเดตไปมากกว่านี้นะครับ จะมียังไงสายฟรีจะเข้ามาได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมมาอัปเดตรายได้ในส่วนของคนที่มี NFT แล้วก็ ราคาตอนนี้เฉยๆลืมบอกไป เกมนี้ มัน pay to win หรือเปล่านะครับ ตอบไว้ก่อนเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ pay to win นะครับ เพราะว่ามันจะมีการอัพ stat ตัวละครนะครับ ตัวละครก็ เป็น หน้าเดิมๆที่เป็นตัวหลักของ King of Fighter ภาคแรกๆนะครับ อ่ะ แต่มันมีความกาชาด้วยก็คือการที่เราจะอัพตัวละครได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะอัพได้เลยนะครับ เราจะต้องเปิดกาชาสุ่ม ออกมาอีก เป็นกาชาตัวละครนะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับ อ่ะอันหนึ่งใช้ 30 เพชรนะครับ 30 เพชรเท่าไหร่ 30 เพชร 69 บาทนะครับ แล้วมันสุ่มมันจะได้ตัวอะไรเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้ก็ได้ ดังนั้นมันก็โคตรจะกาชาเลยครับ จะมีอยู่อีกวิธีหนึ่งคือเราเติม Battle Pass นะครับ Battle Pass ได้อะไรบ้าง นะมันจะมี 2 ราคาด้วยจะเป็น Special กับธรรมดานะครับ Special จะราคา 400 ประมาณเกือบ 400 นะครับ ส่วนธรรมดาเนี่ยก็จะรู้สึกจะ100กลางๆนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ เป็นตัวละครนะครับ เป็นน้องใหม่ผมเป็นน้องใหม่ซีซั่นนี้เป็นน้องใหม่นะซีซั่นแรกมาอยู่ในหน้าเมนูของเรานะครับ แล้วก็จะได้ นั่นแหละตั๋วเอาไปเปิดตัวละครนะครับ จะมีตั๋วที่เลือกได้ตัวละครตัวหนึ่งเลยด้วย นะครับ แบบตามใจของเราเลย แล้วก็จะเป็นส่วนของแต้มเพื่อเอามาอัพ stat ตัวละครนะครับ stat ตัวละครมีอะไรบ้างนะครับ เกมนี้ก็จะเป็น Attack Defense HP นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ skill ความแรง skill ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายระดับเหมือนกันนะครับ ยิ่งเราแรงสูงๆ เราก็จะสามารถปลดล็อกการอัพอีกระดับหนึ่งไปได้ ซึ่งจะมีโอกาส fail ที่สูงกว่า แต่ถ้าเกิดเราอัพติดเนี่ย เราจะได้ค่า stat ที่สูงมากกว่า ต่อการอัพ1ครั้งนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยจะมีเลยคล้ายๆว่าถ้าเกิดเราอัพ fail เนี่ย เลเวลไอ ที่เราอัพไปเนี่ยมันจะลดนะครับ คล้ายๆเป็นการเหมือนการตีบวกแตกนะครับ ก็ เป็นระบบในการ คล้ายๆเป็นระบบการ burn แล้วก็ระบบ รักษาสมดุลของเกมนี้ด้วย สามารถใช้เหรียญที่เรา earn ได้เนี่ยมากดได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ
遅い。楽しいね。こっちだ。落ちろ。怒らせんじゃないよ。黙れ。落ちろ。こっちだ。おとなしく。おとなしく。落ちろ。怒らせんじゃないよ。黙れ。